สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกม Roblox นะครับ ใน map Blox Fruits นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดูพระจันทร์นะครับ ว่าคืนไหนจะ full moon นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เพื่อนๆปรับกราฟิกของตัวเองนะครับ กดการตั้งค่านะครับ ตรงโหมดกราฟิกนี้นะครับ ให้เราปรับเป็นกำหนดเองนะครับ ด้วยตัวเองนี้นะครับ แล้วให้เราลดกราฟิกของเราลงมาเหลือแค่ขีดเดียวพอนะครับ ขีดเดียวพอนะครับ แล้วก็กดออกไปเลยนะครับ คราวนี้ให้เพื่อนๆขึ้นไปที่สูงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือโลก3นะครับ ให้เพื่อนๆไปที่สูงเลยนะครับ จะบินไปหรือจะอะไรไปก็ได้นะครับ โอเค พอขึ้นที่สูงเนี่ยให้เราซูมออกสุดเลยนะครับ เราจะเห็นว่าเรามองพื้นเนี่ยนะครับ เราจะมองเห็นพระจันทร์นะครับ นี่ ซึ่งตอนนี้พระจันทร์มันแหว่งไปเสี้ยวหนึ่งแล้วนะครับ การดูพระจันทร์นะครับ ให้เรารอครึ่งวันก่อนนะครับเงยขึ้นไปดูว่าพระอาทิตย์มันตกหรือยังนะครับ ตอนนี้มันเริ่มจะตกแล้วนะครับ ถ้าผ่านไปครึ่งวันเนี่ยถึงจะดูออกนะครับ ว่าพระจันทร์ต่อไปเป็นคืนอะไรนะครับ ถ้าเราเห็นพระจันทร์เต็มดวงอย่างนี้นะครับ แสดงว่า มันเลยคืนฟูลมูนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอให้พระอาทิตย์เลยครึ่งวันก่อนนะครับ พระจันทร์มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เห็นไหมครับ พอเลยครึ่งวันไปแล้วปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถดูได้เลยว่าคืนต่อไปเป็นคืนอะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้พระจันทร์มันเลยไปแล้ว แสดงว่าเลยฟูลมูนไปแล้วนะครับ คืนต่อไปจะไม่ใช่ฟูลมูนนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าพระจันทร์แบบไหนจะเป็นฟูลมูนนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพให้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า อันไหนจะเป็นฟูลมูนครับ จะเรียงจาก ซ้ายไปขวานะครับ อันนี้เลยฟูลมูนไปแล้ว เดี๋ยวผมลองไปดูเซิร์ฟเวอร์อื่นดูนะครับ อ๋อมาเซิร์ฟนี้กลางคืนพอดีนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย อีก4คืนนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะ full moon ผ่านไป2คืนนะครับ เราก็เปลี่ยนเซิร์ฟหาได้เลยนะครับ เรามาดูเซิร์ฟนี้นะครับ เราขึ้นไปที่สูงนะครับ เห็นพระจันทร์แล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องดูก่อนพระอาทิตย์ขึ้นหรือยัง เพิ่งจะขึ้นนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ย แสดงว่าคืนต่อไปนะครับ จะต้องรออีก3คืนเลยนะครับ ถึงจะฟูลมูนนะครับ ดังนั้นเราก็เปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ซูมออก ถ้าเป็นรูปอย่างนี้นะครับ แสดงว่าผ่านฟูมูลมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ในการหาฟูมูลนะครับ พระจันทร์ฟูมูลนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรูปไว้นะ เพื่อนๆก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ ว่า เวลาไหนใกล้ฟูมูลนะครับ จะเรียงจากซ้ายไปขวานะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้กันได้นะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ